นายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดขอให้ทุกฝ่ายไว้วางใจจากกรณีสมช.มีมติให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกณัฐพลไปลงนาม Joint Statement ที่เป็นความเห็นชอบร่วมกันในเวที GBC นะคะระหว่างรัฐบาลกับกองทัพก็คือย้ำว่าการดำเนินการคู่ขนานกับด้านการทูตแล้วเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศและคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ค่ะ
ก็ได้รับรายงานว่ากองทัพได้ สามารถที่จะไป ที่ใช้คำว่า ไปสถาปนา บูรณภาพแห่งดินแดน ในทุกพื้นที่ที่ อยู่ในแผน นะครับ เป็นที่เรียบร้อย นะในที่ประชุมก็รายงานแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของการ ดำเนินการทางด้านการทูต ก็เป็นเรื่องของกระทรวงต่างประเทศแล้วก็ทาง คณะกรรมการ GBC คณะกรรมการร่วมชายแดนซึ่งเขาก็ต้องดำเนินการไปตาม กำหนดการที่เขา ได้มีอยู่ตาม ที่ตกลงในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็วันที่ 28 เนี่ยวันจันทร์เนี่ยทาง รัฐบาลจีนรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ของประเทศจีนก็จะขอเชิญให้ทางฝ่ายกต.ฝ่ายรัฐมนตรีต่างประเทศท่านศรีศักดิ์ก็ ไปร่วมหารือกันที่ นครคุนหมิงนะครับ
ส่วนเหตุปะทะรุนแรงบริเวณชายแดนค่ำคืนที่ผ่านมาทางนายกรัฐมนตรีก็เห็นว่าเป็นการปะทะที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากเหตุที่ต้องรักษาอธิปไตยและเป็นการตอบโต้ตามหลัก Rule of Engagement ย้ำว่าไทยยึดถือข้อตกลงทุกข้อมาโดยตลอดไม่มีวัตถุประสงค์ในการเข้าไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใด นายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำว่ามาถึงจุดนี้ไทยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนและว่าอธิปไตยของไทยไม่มีใครล่วงล้ำได้อย่างที่พูดเสมอว่าตารางนิ้วเดียวก็ไม่เสีย รัฐบาลก็ดำรงหลักการนี้ไม่มีการรุกรานเข้ามาได้นอกจากนี้ก็ยังนำสิ่งที่เคยถูกล่วงล้ำกลับมาได้ด้วยค่ะ